ผิดพลาดไปนิดนึงนะพอดีว่าผมช่วงนี้ผมจะขอมาเล่นนี่ก็แล้วกันนะสักเพื่อจะดูเป็นนะพอดีผิดพลาดไปนิดนะเดี๋ยวผมจะไปโชว์เจมนะเจมผมมี9,000แล้วเว้ย ไม่น่าไปซื้อไอ้กระต่ายก้อนกระต่ายเลยตอนนั้นแม่งราคาโคตรพังโคตรถูกโคตรแพงมันจะแพงเลยวะใช่ มันจะเป็นดีกว่าไม่เอาดีกว่าช่วงนี้เนี่ยติดรอยยิ้มติดเชื้อรอยยิ้มติดเชื้อรอยยิ้มติดเชื้อ จะทำบ้าง โห เสียงก็ดูตื่นเล่นค่าจะเลยนะไง แล้วผมขอใช้ดาบคาตานะก่อนนะ เงา เฮ้ยคุณ ไปฆ่ามัน มันอยู่ด้านบนด้านบน แล้วมันบาดบาดบาดไป โอ้ย เฮ้ยใครมาทำลงวะน่ะ อะไรวะ อย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะ ทำไง ร้อนทำไมมันไฟอยู่ เร็วเร็วเร็ว ไม่ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยววันมา I will ฉันเองสงคราม เฮ้ยใช่ป่าเราเฮ้ย เฮ้ย ใครหรือใครที่มึงต้องการไอ้แล้วก็บอกเธอคนนี้ไงเป็นผู้ใหญ่และสวยงดงาม ทำในจามตกใจโอ้โห ให้เพื่อนรู้อย่างใครเป็นเล่นกันนั้นน่ารักตอนแม่งไม่เคยไม่ไว้ โอ้โห เห็นมึงต้องการไอ้แล้วก็บอกเธอแล้วไงที่เขาเป็นผู้ใหญ่สุดสวยงดงาม เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนแกเพื่อนฉัน ทำไมไม่ช่วยไว้ชีวิตแก ไม่เอานะ อันตราย ใครเหรอใครที่มึงต้องการไอ้แล้วก็บอกเธอคนนั้นไงที่เขาเป็นผู้ใหญ่สวยงดงาม ใครหรือใครที่มึงต้องการ เธอก็บอกเธอคนนั้นไงที่เป็นผู้ งดงาม ไอ้แล้วก็บอกเธอคนนั้นไงที่ผู้ งดงาม ใครหรือใครที่มึงต้อง แล้วก็บอกเธอคนนั้นไงที่เป็นผู้ งาม ไอ้แล้วก็บอกเธอคนนั้นไงที่เป็นผู้ งดงาม แกทำในทำเงินจะได้ตอกเนาะ ติ๊กตอกน้องติ๊กตอก ติ๊ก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  ติ๊ก เฟรนไฟเดอร์ ไม่ทำตัวกับเขา ที่ต้องทำมาตั้ง ไป ไประเบิด มิสเตอร์ดิ เฮ้ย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  สวบ สวยงดแต่เราก็บอกเธอคนนั้นไงเธอก็เป็นมวยสวยงดงามแต่เราก็บอกเธอคนนั้นไงเธอเป็น สวยงดงาม มีความตกใจให้ฉันมากมาย ให้เพื่อนใจของฉันเดินได้ โอ้ยซ้ำศพ ไอ้พวกนี้จะซ้ำศพใช่ไหมเฮ้ย ยังไง ซ้ำศพนะซ้ำศพของฉัน ปะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ย โอ้ไม่ชอบร่างนี้เลยร่างนี้แมวมองโคตรยากเลย มวยไทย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  มวยไทยมวยไทยมวยไทย อามีวะไอ มามามาใครจะมาเจอผมโอ้ยโอ้ยโดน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 ยำโดนยำเฉยโดนยำหัวอะไรวะ อะไรวะเนี่ย โดนยำเฉยเลย เดี๋ยวเราไปสามารถตรงนี้ได้ไงอ่ะ เฮ้ยไม่ จริงว่าต้องเป็น แบบยอด เยี่ยมยอดเยี่ยมแน่นอน มาเลย ใครมาสู้กับผม มาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ย ขอให้ผม ตัวเลย มาเลยสวบ สวบเฮ้ย สวบไปโดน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 ยำได้เลยโดนยำได้เลย คือนี่โดนโดนโดนยำโดนยำไปเลย มันมาจิ้มไม่ได้อะกูต้องกลัวเลย เฮ้ยอะไรอ่ะขี้โกงแล้วอะไรวะเอ้ยกัดกัด เฮ้ยกรรมการ กรรมการมีคนในกล้อง มาเลย เฮ้ยดิสวบ ดิสวบ ดิสดิสดิส ดิสเฮ้ยวันนี้คนโกงกรรมการไม่แฟร์พวกบริสุทธิ์มันโกงเฮ้ยสวบ ดิสวบ ดิสวบ เฮ้ยดิสวบ เฮ้ย มันดิมันดิเฮ้ยอะไรอะที่กูไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกไอ้ พวกไอ้พวกบริสุทธิ์โกง เป็นไงเป็นไงเป็นไงจุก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 หลบจุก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 หลบเฮ้ยเฮ้ย สวบ ไอ้เราก็บอกเธอคนไง เฮ้ยรู้ไหมพวกกรรมการเฮ้ยกรรมการมีคนลุมเฮ้ยแบบ สวบ อะไรวะเฮ้ย เอาเฮ้ยกรรมการไม่แฟร์ดูเนี่ยโดนลุมไอ้พวกบริสุทธิ์มันโกง ไม่แฟร์เว้ยชมมันไอ้พวกบริสุทธิ์แม่งโคตรโกงเลย เกินไปเปล่า ไอเราก็บอกเธอคนนี้ ไว้เราสวยงดงาม ไอ้สีแล้วมันโกง เฮ้ยอะไรอ่ะแต่ไอ้พวกกรรมการนั่งโกงเฉยเลยเนี่ยมันหยุดโกงกรรมการกรรมการกรรมการช่วยด้วย